วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isuzu tay Channel นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจปาล์มอีซูซุค่ะ วันนี้นะคะต่ายเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอนะคะ โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ เหมาะกับลูกค้ากลุ่มที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีรถนะคะ เหมาะกับลูกค้ากลุ่มที่ต้องการรถครอบครัวรถ4ประตูที่ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ ต่ายขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ รถตัวนี้เนี่ยเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งาน ยังไม่ผ่านการจดทะเบียนนะคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถโมเดลปีผลิต 2023 โฉม 2023 นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่น Hi-Lander 4 ประตู 1.9 ตัว Z เกียร์ออโต้นะคะ ออปชันภายนอกภายในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โปรโมชั่น ของแถม โปรโมชั่นเงินดาวน์โปรโมชั่นค่างวด มีเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวต่ายแจ้งอีกทีหนึ่งช่วงท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวต่ายนะคะเดินพาไปดูนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หลายคนอาจจะลืมหน้าตาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายพาไปดูว่าออปชั่นภายนอกภายในเป็นอย่างไรนะคะแล้วต่ายเนี่ยที่บอกว่ามีโปรดีๆเนี่ยโปรต่ายดีแบบไหนนะคะ เดี๋ยวต่ายอธิบายให้นะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราดูตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถรุ่น Hi-Lander 4 ประตูนะคะ 1.9 ตัว Z Auto นะคะ ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ 942,000 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉม 2023 เป็นตัวโมเดล 2023 นั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ 3 ระดับนะคะ แล้วก็มีไฟ Daylight นะคะ ไฟ Daytime ตรงนี้นะคะติดส่องสว่างตลอดทั้งวันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟหน้าตัวนี้นะคะ ไฟ Daylight ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงติดอยู่แต่แค่ drop ความสว่างลงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ขยับลงมาด้านล่างนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้เนี่ยเป็นไฟตัดหมอก LED นะคะ แบบนี้เลย นะคะ ครอบไฟพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นสีออก เทาๆนะคะ เป็นสีเทาๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ยังคงมีโลโก้อีซูซุโครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยยังคงเป็นกระจังหน้าแบบ double dimension นะคะ ก็จะเป็น 2 ชั้นแบ่ง layer แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะออกสีเทาๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ายังมีลูกเล่นนะคะ โดยการที่ มีตัว Kevlar ตรงนี้นะคะ สอดแทรกอยู่ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นด้านหน้าของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีโลโก้คำว่า Hi-Lander นะคะ เป็นสติกเกอร์โครเมียมแบบตัวนูนแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว LED นะคะ built-in แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวยกสูงนะคะ ตัว Hi-Lander นี่คือตัวยกสูงนะคะ ก็จะมีบันไดข้างแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบสเปคจริงๆนะคะ เปรียบเสมือนตัวรองท็อปนะคะ ก็คือตัว Z นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ล้อแม็กของเขาเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นก้าน Y แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีออกเขาเรียกอะไรอะสีบอลเงินนะคะ เป็นแบบบอลเงินเงินนะคะ ตัววงล้อตัวนี้นะคะ ส่วนยางที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ หน้ายางเนี่ยก็จะอยู่ที่ 26560 R18 นั่นเองนะคะ ออปชันด้านข้างของตัวรถที่เป็นสเปคเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายพาดูด้านท้ายของตัวรถค่ะ นี่คือด้านท้ายของตัวรถนะคะ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ตัวนูนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ มีคำว่า Isuzu แล้วก็คำว่า D-Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยกันชนท้ายนะคะ ดีไซน์เป็นแบบการขึ้นบันไดนั่นเองนะคะ คือ 91 92 แล้วก็ 9 ที่ 3 ขึ้นหลังกระบะได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ยังคงมี กล้อง ถอยแบบ built-in แบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ที่ดึงเปิดแบบนี้เนี่ยรอบคันเลยนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ท้ายกระบะก็กว้างนะคะ สามารถบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ บรรทุกรถมอเตอร์ไซค์ได้แต่ว่าลูกค้าต้อง จอดแบบขวางๆนะคะ จอดขวาง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเจ้า Z Auto โมเดล 2023 เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูห้องโดยสารแบบรวดเร็วนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยค่ะ แผงประตูนะคะเป็นแผงประตูที่หุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายสีเทา นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันการควบคุมกระจกให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับเลนกระจกไฟฟ้านะคะ พับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว piano black นะคะ สีดำๆเงาๆนะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้กับรถนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเราไปที่คอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่า นะคะ อย่างที่ต่ายแจ้งไปนะคะ เมื่อต้นคลิปนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ปี 2023 ตัว Z Auto ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ 3 ระดับนะคะ โดยที่ตัวปรับสูงต่ำเนี่ยก็มาปรับที่ห้องโดยสารที่ตัวรถตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว Stop Start นะคะ เวลาที่เข้าไฟแดงเหยียบเบรกแรงๆนะคะ รถจะดับ แต่แบตเตอรี่ยังทำงานนะคะ การทำงานของแอร์หรืออะไรพวกนี้ก็คือยังทำงานอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบค่ะ การแบบลื่นไถล นะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะหุ้มด้วยหนังนะคะ มีมาพร้อมกับปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยแล้วก็ cruise control นะคะ พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ แล้วก็มีโลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นสีสวยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่สามารถสตาร์ทรถให้ดูได้ เนื่องจากว่าตอนที่เราอัดอยู่ตอนนี้ณเวลานี้นะคะ ก็จะใกล้2ทุ่มแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแผนกการเงินของเรานะคะ เก็บกุญแจไปแล้วนะคะ คอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะคะ เดินด้ายสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เลย มาที่เบาะก่อนเลยนะคะ เบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะคูลแม็กนะคะ สามารถ ซับแรงกระแทกนะคะ แล้วก็ระบายความร้อนได้นะคะ เบาะตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาใหม่นะคะ มีปีกตรงนี้ให้โอบรัดกระชับเวลาที่เราขับขี่ทางไกลนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยปวดเมื่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราพูดกันตรงๆเนอะขับไกลๆมันก็ต้องมีเมื่อยบ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยช่วยได้นะคะ ช่วยซับแรงกระแทกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการปรับเบาะนะคะ ขึ้นลงนะคะ เดินหน้าถอยหลัง นะคะ เอนเบาะหน้า เอนเบาะหลังนะคะ ส่วนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็จะเป็นเหล็กอยู่ตรงนี้ นะคะ เรามีเบาะหนังให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังนะคะ คอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ก็หุ้มด้วยหนังเช่นเดียวกันนะคะ ที่พักแขนหรือที่เราเรียกว่าที่พักแขนนั่นเองนะคะ ตรงนี้อะไรใดๆก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย นะคะ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็คือตัวรองท็อปเนี่ยก็คือครบนะคะ จอ จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สะท้อนภาพหน้าจอได้นะคะ รองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ Wireless Apple CarPlay นั่นเอง เป็นหน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากๆนะคะ เวลาในการขับขี่ พอเราได้มีการเชื่อมต่อบลูทูธปุ๊บ ขึ้นรถปุ๊บ มันจำเครื่องให้เราเลย นะคะ ไม่ต้องมานั่งต่อใหม่ซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวต่ายพาไปดูเดินดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่า แผงประตูนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้มีฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ก็จะมีแค่ขึ้นลงกระจกเท่านั้นเองนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ที่วางกงวางแก้วอะไรใดๆ พวกนี้มีให้ทั้งหมดนะคะ ช่องสำหรับใส่ของเอ่ย ใส่พระเครื่องเอ่ยอะไรพวกนี้คือมีให้หมดเลย นะคะ อยู่ที่การ ใช้งาน ของลูกค้าเลย นะคะ คอนโซลหน้าตรงนี้นะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะ ราคารถ 942 942 นี่ค่ะ ลูกค้าได้ออปชันแบบนี้ไปเลยนะ อันนี้เป็นเบาะหนังคูแม็กนะคะ เบาะหนังคูแม็กนะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดู ห้องโดยสาร แถวหลัง นะคะอ่ะ มีที่จับให้สำหรับคนอวบ สำหรับผู้สูงอายุสำหรับบุคคลที่ข้อเข่าไม่ดีนะคะ ต้องมีอะไรพยุง ต้องมีอะไรยึด <laughs> อ่ะตัวนี้ตอบโจทย์นะคะอีซูซุของเราตอบโจทย์นะคะ นี่คือห้องโดยสารด้านหลังนะคะ มีตัวไล่ฟงไล่ฝ้าอะไรใดๆ พวกนี้ให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีแอร์หลังให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ เป็นแบบพอร์ต USB นะคะ แล้วก็มีแอร์ปรับพัดลมได้นะคะ ปรับพัดลมได้แต่ว่าปรับความเย็นไม่ได้นะคะ ความเย็นเนี่ยเราจะอิงจากการเปิดแอร์ด้านหน้า นะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่ลงแม่แรงอะไรพวกนี้คือมีให้ครบหมดเลย นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พามาดูเทียบกันชัดๆเลยนะคะ รถคันนี้เป็นโมเดล 2023 แล้วก็ผลิตในปี 2023 นะคะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ไม่ผ่านการจดทะเบียน เป็นรถใหม่ป้ายแดงๆเลย นะคะ นี่ หน้าตาของคันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ออปชันที่ต่ายพาเดินดูนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะต่ายได้มีการอธิบายลูกค้าไปหมดแล้วนะคะ ว่าออปชันของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาคุยกันในเรื่องของโปรโมชั่นบ้างดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ย ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่างวดเท่าไหร่ อย่างที่ต่ายแจ้งไปนะคะ คันนี้ที่ต่ายพามารีวิวเนี่ยเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการได้รถครอบครัวนะคะ ที่ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นนะคะที่ต้องการเหลือเงินไปแต่งซิ่งนะคะ แล้วก็ ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ เอาหลักๆเลยก็คือเป็นรถที่เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีรถนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว Hi-Lander 4 ประตู 1.9 Z เกียร์ออโต้สีเทาแลมโบนะคะ ปัจจุบันนี้มีสีเทาแลมโบ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วอยากจะได้ไอ้ตัวนี้แต่ว่าไม่ได้อยากได้สีเทาแลมโบนะคะ ทัก inbox เข้ามาหาต่ายหรือโทรสอบถามเข้ามาที่ต่ายนะคะ ว่าสีที่พี่ต้องการเนี่ยในสต็อกของเราเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ แต่อันนี้ต่ายขออนุญาตคิด โปรโมชั่นนะคะ ในรถสีเมทัลลิกนั่นเอง นะคะ สีเมทัลลิก สีเมทัลลิกจะเป็นพวกสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาแลมโบ พวกนี้เรียกว่าสีเมทัลลิกนะคะ แต่สีขาวมุกเนี่ย หมดสต็อกไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้เลยนะคะ เราใช้เงินออกรถเพียง
3, 2, 1.
19,000 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ขาใช้เงินออกรถเท่านี้เองพี่จอง 1,000 นะคะวันที่พี่รับรถพี่ใช้ 19,000 บาทเท่านั้นเองเบ็ดเสร็จพี่ใช้ 20,000 ค่างวดนะคะผ่อน 84 งวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,700-800 บาทเท่านั้นเองอยู่ราวๆประมาณนี้นะคะนอกจากสเปคที่มากับโรงงานแล้วนะคะต่ายมีออปชั่นเสริมให้พี่ๆอีกในโปร 19,000 บาทนะ พี่ๆยังคงได้ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบพี่ๆได้ค่าจดทะเบียนมูลค่า 6,500 บาทนะคะพี่ๆได้บัตรน้ำมันนะคะมูลค่า 1,000 บาทอีกนะคะแล้วพี่ๆยังคงได้อุปกรณ์ตามมาตรฐานอีกนะคะอุปกรณ์ตามมาตรฐานมีอะไรบ้างนะคะพวกกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสีนะคะและที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ ต่ายยังมีล้อแม็กให้กับพี่ๆด้วยนะคะเป็นล้อแม็กซิ่งนั่นเองพี่ๆสามารถเลือกลายได้เลยนะคะเป็นตัว TE37 SUV นะคะพร้อมกับยางไทยดีเซนติให้นะคะแล้วก็มีท่อออกท้ายปลายไดไทเทให้ด้วยนะคะแล้วก็มีวัดบูทให้นะคะอันนี้คือเป็นโปร 19,000 บาทเงินดาวเนี่ยจับต้องได้ค่างวดเนี่ยไม่ตึงมือจนเกินไปนะคะดอกเบี้ยที่ต่ายคิดให้เนี่ยอยู่ราวๆเรทประมาณ 2.8 ถึง 3.0 เท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะที่ดูจนมาถึงท้ายคลิปตรงนี้นะคะแล้วก็อยากได้รถคันนี้นะคะไปใช้งานอยากได้รถคันนี้ไปครอบครองนะคะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียส เรื่องปีรถอย่างที่ต่ายแจ้งไปนะคะพี่ๆสามารถทักแชทมาหาต่ายได้เลยนะคะหรือเข้ามาดูรีวิวการทำงานของต่ายได้นะคะที่เพจปาล์มอีซูซุนะคะเดี๋ยวต่ายจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะอย่างที่ต่ายพูดเสมอเลยนะคะทุกๆคลิปของต่ายนะคะต่ายไม่ได้ต้องการขายพี่แค่คันเดียวนะคะต่ายต้องการให้พี่เนี่ยบอกต่อการบริการของต่ายด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ต่ายเนี่ยได้มีลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นทักเข้ามาปรึกษาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะติดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับเครดิตติดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับเอกสารรายได้ติดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับเงินดาวน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พี่ติดปัญหาเกี่ยวกับการออกรถคันนี้นะคะพี่ทัก inbox หรือทักแชทหรือโทรเข้ามาปรึกษาต่ายได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจอ่ะ วันนี้นะคะขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่านมากนะคะที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ต่ายโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับต่ายด้วยนะคะหากพูดติดขัดหรือผิดพลาดประการใดนะคะหรืออธิบายเร็วเกินไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะคลิปหน้าเรา จะดูรถรุ่นไหนกันฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนบ๊ายบายและสวัสดีค่ะ